สวัสดีครับผมปาล์มแมสแอมนะครับวันนี้เราจะมาแนะนําวิธีการกระโดดสูงครับไม่ได้ยากอย่างที่ทุกเพื่อนๆคิดเลยครับตามมาชมมันครับครับผมตอนนี้ผมใส่มาทับแล้วครับนี่ครับแมทับครับผมและการที่จะกระโดดให้สูงขึ้นนั้นได้คือหนึ่งอันดับแรกมองตรงครับทําตรงตรงกระโดดห้ามทําตรงโค้งนะครับมาทําให้เสียการทรงตัวเสร็จทำให้ตรงตรงตอนกระโดดขาชิดติดกันอย่าสายไปมา แล้วก็อยากกระเทิบครับตอนกระโดดอยู่ <All S 1> ปล่อยให้ <all right. S 2> นำหนักลงไปตามจังหวะของมันครับดูครับ yeah, to look back nobody to say i can't make my own path is the way the child acts i want to break something coming at me like the pain i feel means nothing coming from a place where you can't relate where every word from your face comes across as fake and i can hardly take the way that y'all treat us